ก็เป็นโครงการอันหนึ่งนะครับที่ก็ร่วมกับผมเองก็ได้จัดขึ้นในฐานะของ Tewan Academy นะครับแล้วก็มีทางเทศบาลท่านนายกและทางสททั้งหมดสจทั้งหมดก็มาร่วมกันเราได้เล็งเห็นความสำคัญของกีฬานะครับซึ่งฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬามหาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆเนี่ยให้ความสนใจมาก นะครับตอนนี้เราก็พยายามชวนเด็กๆในชุมชนทั้งหมดนะครับเราในเขตเทศบาลเรามีทั้งหมดเก้าสิบหกชุมชน เราก็ประเมินไว้ว่าชุมชนเราประมาณนักสองร้อยคนก็เกือบ สองพัน คนเราจะสร้างเด็กพวกนี้ให้เขามีความรู้สึกว่า กีฬาเนี่ยสำคัญอย่างน้อยสิ่งแรกก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สองได้ออกกำลังกายและสิ่งที่ตามมาก็คือห่างไกลยาเสพติด แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ถ้าสมมติว่าพวกเด็กๆพวกนี้เขามีเขารู้สึกเขาชอบเล่นฟุตบอลแล้วเขาชอบวันหนึ่งก็อาจจะมีอาชีพนักฟุตบอลวันหนึ่งเราอาจจะเห็นนักฟุตบอลดังๆมาจากพวกเนี่ยอะคาเดมี่เทวัน สองพัน คนนี้ก็ได้อาจจะเป็นทีมชาติหรืออาจจะไปเล่นยังประเทศต่างๆที่ประเทศญี่ปุ่นหรือในเอเชียหรืออาจวันหนึ่งเราก็มีความหวังว่าฟุตบอลไทยจะไปบอลโลกถ้าวันนี้เราจัดโครงการนี้มากๆขึ้นนะผมมั่นใจเลยก็ว่าเด็กๆที่กำลังเติบโตมาเนี่ย รักกีฬารักฟุตบอลเราก็จะได้มีทรัพยากรทางด้านนักฟุตบอลเยอะขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดเด็กพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์พ่อแม่ก็ได้เห็นเด็กได้ออกกำลังกายก็มีความสุข แล้วผมว่าดูแล้วมีความสุขทั้งหมดนะครับผมเองมาเห็นแล้ววันนี้เด็กมาร่วมเฉพาะวันแรกที่เราเปิดนี่ สองพัน สองร้อย กว่าคนนะครับก็ดีใจเด็กๆก็หน้าตาสดชื่นได้ใส่ชุดกันพ่อแม่ก็ได้มาถือโอกาสได้ใช้วันหยุดได้เป็นประโยชน์ด้วยสำหรับครอบครัวนะครับแล้วก็ตั้งใจไว้ประมาณสักเกือบเกือบสองประมาณ สองพัน คนนะโครงการนี้ทั้งหมด
ทราบว่าโค้ชชาญวิทย์มาช่วยมีโค้ชดังๆมาช่วย
ก็เดิมทีเลยโค้ชชาญวิทย์เคยมาตอนนั้นเราใช้โครงการนสวัสดิ์แคทสอนน้องตอนนี้ใช้เทวัญสอนน้องพอดีโค้ชชาญวิทย์ก็จะมาเป็นเหมือนเป็นประธานเทคนิค ขอให้คำแนะนำว่าวิธีสอนจะสอนเด็กยังไงยังไงยังไงนะครับซึ่งท่านก็จะมาร่วม
นอกจากโค้ชชาญวิทย์แล้วมีโค้ชของ
นะครับ ก็มี นักฟุตบอล อดีตของสวัสดิ์แคทนะครับหลายท่านแล้วก็เป็นอดีตทีมชาติฟุตบอลอดีต นักฟุตบอลที่ ที่อยู่ในโคราช แล้วก็มาเป็นจิตอาสาอยากให้เห็นเด็กๆเนี่ยได้เล่นกีฬาเยอะๆพวกเขามาตากแดดนะก็ไม่ได้ได้อะไรเลยนะได้เสื้อไปตัวหนึ่งแต่เขาภูมิใจวันนี้เขาได้สอนเด็กๆให้เด็กแบบได้เล่นฟุตบอลนะนี่คือความภูมิใจเขามากกว่าค่าแรงอีกหลายเท่า
ฝนตกจะทั่วฟ้าไหมฮะถ้าอำเภออื่นอยากได้
<laughs> ก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเริ่มตอนนี้เราหมดเทศบาลเนี่ยเราจะทำตำบลรอบนอก
อ๋อทำเป็น success model ให้ดู
ใช่ใช่ให้เห็นก่อนว่าตรงนี้ success แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นตำบลรอบนอกแล้วก็เป็นอำเภอสูงเหนืออำเภออื่นๆต่อไปเรื่อยๆ
ทราบว่าโครงการนี้ฟรีทั้งหมดเลย
ครับก็มีเสื้อให้มีเป้ให้มีอาหารให้ แล้วก็มีในเป้ของเด็กก็จะมีสมุดหนังสือนะแล้วก็มีขนมให้เด็กเอากลับไปทานมีน้ำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีไข่ไก่ให้ผู้ปกครองกลับไปได้ทานด้วยจะได้สุขภาพแข็งแรง
ถ้าสนใจจะติดต่อกับโครงการนี้ได้ยังไงคะท่าน
ก็ต้องติดต่อผ่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ประธานชุมชนจะเป็นคนคัดสรรเด็กมาให้เรา นะครับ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 
ฝากถึงเยาวชนโคราชนิดนึงค่ะ
ครับก็อยากให้เยาวชนโคราชเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับกีฬาก็คงมีหลายอย่างนะครับก็มีทั้งวอลเลย์บอลมีทั้งฟุตบอลบาสเกตบอลเทควันโดแล้วก็ยังมีมวยมีแบดมินตันมียกน้ำหนักอะไรที่สร้างชื่อเสียงผมว่าวันนี้เราต้องทำให้โคราชเป็นเมืองกีฬาให้ได้นะครับแล้วเยาวชนของเรากลับมาเล่นกีฬาเยอะๆเนี่ยอีกหน่อยโคราชก็จะ เศรษฐกิจดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือยาเสพติดก็จะหมดไปจากเขา
ด้านหน้าอัฒจันทร์ก็เป็นลูกเจี๊ยบนะเป็นลูก